วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ดรสมเจตรอดนารายณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น มอบหมายให้ ดรหนึ่งฤทัยสะทองเวียน รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาการกีฬา นายจิรวัฒน์วงชาลี รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน และนางสิริวรรณศรีนาง เจ้าหน้าที่งานพยาบาลโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมการประชุมมาตรการการคัดกรองเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า การจัดการแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทย ครั้งที่ ยี่สิบสาม สุพรรณบุรีเกม ผ่านระบบการประชุมทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ซูม ณ ห้องประชุมระบบทางไกลถิ่นแสนดี โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น สำหรับผู้ที่จะต้องได้รับการตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ประกอบด้วย นักกีฬา ผู้ฝึกสอน ผู้ตัดสิน และฝ่ายจัดการแข่งขัน ทั้งนี้ก่อนการเข้าพื้นที่ในเวลาไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง ทุกคนจะต้องได้รับการตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ด้วยวิธี Real Time Polymerase Chain Reaction อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือ Antigen Test Kit เอ ที เค และมีเอกสารยืนยันรับรองการตรวจด้วย